งานมากกันนั่นนี่ แล้วนะก้อนแล้วยายจะกะวิ
ผมก็ไม่ใช่โลไหวไหนแล้ว ยกไปเลยนะ ยกไปเลยนี่
ครับ
เดี๋ยวลองลงไป
อะไรก็นอก
ครับ
ว่ายลงหนีเลย มันสูงต้องคุ้มเราเลย
น้ำแค่10 กว่าปี
เป็นเกล็ดขึ้นมาเลย
มันแปลกอีก
อืม เป็นที่ข้าวเขาบอกมาว่าเป็นปลาเป็ด
อันนี้มัน ก็ว่าปีเลี้ยงมาเนี่ยโบราณว่านะ มัน
ไอ้เล็กที่เก้าไอ้ที่เก้าหนู
มันยาวมาเลย
อืม เลยปลาเป็ดเนี่ยก็อยากพีเลี้ยงเล็ก
ไปได้ที่ก็
หินลักษณะคล้ายเหล็กไหลก็ได้
ไปรัตภูมิก็ได้เลย
ชาวบ้านก็เชื่อ
สมัยนั้นก็ว่าเล็กๆกันว่าก็ว่าราคาหมากแป้งนะ ซึ่งก็มาเพิ่งม้อยตัดลบๆเลย
อืม
ไอ้นี่มันเล่นมาไอ้คือนั้นเรื่องมันตึงตบผม
อ๋อ
พอเรื่องตบกับผม ลุงเจ้าพอเดินออกกลับกัน
แต่ปลา
ป้ามา
แต่ว่าตอนนี้ไปตัดมันแม่ตัด
ไม่ไง ไม่จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นี่อะไรแบบผมก่อนนี้
จมบูรณ์แล้วนางกับตัวแม่
นั่นแต่ก็บอกว่า
จึงมี
เนี่ยไปยืนรอ
เกิดซื้อตั้งเลย
ราคาขี้ลาเลย ยามถูกพอถูกแตก ก็ป้าไปวิจัยว่าเมื่อวัน
ได้อ่ะ
ขอโรน้องนะ
เขาตัด บอกแกมีได้อันนึง
เราวันนี้การคิด
แม่แล้ว
ไม่แก่
แม่แล้ว
ปลามันตายลูกปลาเลย
มันลูกหลาตรงนี้
นะ
ต้องใกล้ราคาเป็นล้าน นั่นแหละ
ก็ว่าแล้วแต่เขาได้
ตั้งหลักล้าน
ประมาณว่าแกเชื่อว่า อันนี้คือเหล็กไหล
นั่นมันตั้งหลักล้านกล้องนี้
คือเหล็กไหล
มันไม่เสีย
เด็กแยกมันที่เคยบอกอะค่ะ เออ เร่งไม่เร่งเร่งมันเดี๋ยวบอกมันคือว่าเออ ตายแล้วยองอกเลยมึงไป
นี่นะ
นี่ก็40ก็รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
เออ
อ้างกันนาปี
ไปโยมอกเลยก่อน
ไอ้เจ้าตัวว่าบิลลี่กับบิลลี่อ่ะกูยก
เอาไปได้แล้วอ่ะก็เดี๋ยว
นี่ยาต้ม ไม่เกิน2 หม้อ
ยังตกกันนั่นยานี่
แต่หนูเจือนะ
อ่า
ยาแบบส
ไปซื้อมาเอง
นี่ไม่ใช่ว่าช้ำแล้วนะ
อ๋อ อ๋อต้องไปซื้อมาเอง
อ่า
ได้ยาเราของวัวแล้ว ยาใกล้ตับนู่นก็ต้มกินอยู่นู่น
ยันนี่มันต่ำหน้ามันใจก็เดินไปทำไรอะตำราเลยด
หน้าสถาบันนั่นนะ
ู
ไอ้นี่
หน้าสถาบัน
อ๋อร้อยเลยโลโจปะน้ำเลย
ได้ไอ้นี่แกทำเลยไหมเตรียมก่อนก็แล้ว
นี่ต่ำเองเหรอ
หน้าสถาบัน
ไม่ไปสร้างลูกหลานทำไม
หน้าสถาบัน
น้อง
วัน
โอด
สวย
หมดลูกเรื่อง
ยาสมุนไพร
สวย
ผมเรียนสมุนไพรมาต้องไปพบแล้ว
บลอกกัน
บอกใกล้ ก็หลังทุ่งเราก็ไป
ที่ บางที่พอตามวิทยา
เฮ้ยมันใกล้
เป็นที่ทอง
เออที่ที่ต้องฮอดว่ามานี่นี่
เล็กเลย เป็นรอย
ลูกมีลูกพ่อแม่
ไอ้นั่นหรือว่ามันต้องนี่ต่างที่
ไอ้ยา
เดี๋ยวบอกเข้า
คือ
นี่ปีโตโลกนี่นะ
เดทองอ่ะที่เขาร่อนทองอ่ะแม่เนอะ
มาจากภูเก็ตตั้งแต่ก่อน
เออ เลยแรกมันเป็นที่ต้องเดี๋ยวว่ะ
ที่ท้องอะไร
มันทองมันสีทองค่ะ
มันต้องเออมันต้องแต่หน่วย
มันที่เรื่อง
มีทองค่ะ
ไม่เคยเห็นเล็กเลยว่ะมันแบบ
มันมีที่ไว้ให้นานๆจะไม่ไล่แบบนู้นสีแดงก็มี
นั่นแต่ก่อนนะเป็นหน้าต่าง ก่อนมันง่ายปันนี้
เอ้ย
อ๋อ
คืนกับ
ก็มัน
มันจะมีไหมให้เลยที่เขาเอาไปร่อนหน้าทองอันเดียวเลย
วัดมันแตกออก เม็ดเยียดเยียดเยียดเม็ดเลย
ของที่ไหนนะคะที่
วัดปอตันขึ้นหน้าถาม
อ๋อวัดโบราณที่นาราม
ปอตันขึ้นนะ
ห้องเลย
อันนี้ปลาแต่แรกที่ก็เรียกปอตานั้นที่สังนี้ปอตานินวัด
ก็เรียกไปที่ห้องอายุโอเค
นะ โวยห้ามเลยเรา ตาตีโหลโหลออกมาเป็นเป็ดไหมเนี่ย
เนี่ยลูกติดภาษานี้
ไม่รู้แต่อยู่ว่าปอ ได้เมียปอปล่อยกองได้เมีย โอ้ได้โอ้นายกองมั้ง
คุณแป้นนุกเก็บไว้ให้เลยแต่พอแรงกลางคือมันเป็นธรรมดา
มันธรรมดา
แต่ว่าพอปิดตานูคือเล่งยังไงตาเนียนมันอยู่มันไอ้อินนู่นน่ะยางอะไรวะนั่นนะที่มันนั่นนะ
เที่ยงผมได้ยินนี่มาที่ว่าปีนะผมไม่เคยเห็นเลยนี่ว่ายินนี่ก็เคยมันยัง ยินแบบนี้
นี่น้องเล่นก็เคยเนาะ
มันแปลกเลยแล้ว
เฮ้ย
ซึ่งถ้ามันน่าหายมันยังมั่งเลยวะ
เป็นไง
เด็กเดียวที่โต้งโอ้ย
นี่ วงวันแมวเรีย เป็นไหม
พอกระดูกมาตกวันนี้ก็ยังตั้มอยู่
เสียดายเสียดายไม่มีลูกค้า
คนยังมา หยุด ถ้า เทโบดูโยนมาตั้งปี
ขาดชาวบ้านหมอตอบ
ตอนนี้ก็ยังอยู่
เตวัดป้าหรือเปล่า
76 ปี
76 ปี
แล้ว
กับ
แล้วหินนี้เราได้มายังไงอะคะ
ที่นี่จะไม่อย่างนั้น มี คนก็ไหวชื่อเล็กๆแต่ว่าเคยพูดชื่อพวกไม่จับ ไหนหน้าเงาเล็กๆหมาก แต่ครับ ไปงานที่เขา นั่นแหละพูด
อยู่ที่อำเภอรัตภูมิปีไหนอะคะที่ไปพบมา
สั้นแก่ที่ปีเลย
โอ้ประมาณ20 ปีแล้วนะ
มันก็หมากนานมาสมควรแล้ว
ซึ่งตอนนั้นพ่อมันลักษณะเป็นผันผือ
ไป ไปต่ำเรือ
ไปกัน หม้อก้อยไปเหยียกเล็กๆออกแล้วก็ตัดหม้อแกก แต่พอมันหลอมาเลยมันลุบลับหลอมาเลยลุบลับ คราวนี้แบบก่อนมันแบบที่ เหมือนกันในเด็กที่แดงแบบนี้ ซึ่งก็ จนไม่ได้เอามันมอน โอ้อีกลับนั่นนะ นอนอยู่คืนนั้นปักอยู่คืนนั้นเนี่ยตั้มมันนั่น กายนี้มันลื่นมาตกผม มาตกกลางกา ครับพออีกลับมัน กายนี้มัน กุกกักกุกกักกลางตีนกับผมกลมเลย ยีนมันเดินได้หนึ่งใจยิ้มยิ้มแต่ก็ช่วยยีนได้แต่ก็ใจเปล่ามา แต่มาตึงพอเล่เล่นี่นะ เด็กนู้นมันเบอร์นี่แต่มันออกยาวขึ้นเบอร์แกรดนี่ ว่ามันแปลก
จากเก็บนี่เนี่ยค่ะสามารถตัดได้ไหมคะ
นั่นนะ แปลก
ตัดได้ไหมคะเดี๋ยว
แต่ว่าตัดจกกัด นี่ตัดจกกัด
งอกยาวมาทุกปีเลยนะคะ
ทุกปีมันออกยาวหมดเลย
ซึ่งเราจะว่ายิ่งนี้เป็นอะไร
พวกก็ไม่จับอ่ะ เพราะมันแปลกออกแต่ว่ามันก็มันแปลก
มีคนเคยบอกกับเป็นเล็กไล่อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ว่านั่นว่า สีแดงนี้อันแดงนี้เล็กเลย กลางๆนี้ก็ว่าปีเวียงเลยเป็นเป็ด แต่โบราณที่เขาพูดมา ระดับหนึ่งเลยเล็กเลยอันแต่ว่าเขาต้องการห้าทำไมก่อน แต่ไม่ได้ห้าหน่อย
แต่เล็กไล่จริงๆเนี่ยเขาเข้าใจทำอะไรมาคะตา
ถ้าแรงความจริงที่ผมเคยรู้ประวัติมาแล้วนะ ก็ยิ่งไม่ถูก
ร่าง
เป็นเครื่องรางของขลัง คือระดับโบ เต่าแก่ไหนตุนระดับอย่างเงินล้านต่อก็อ่านก็มาเจอปะนั้นแล้ว
ตานี่ ก็ได้มาแล้วมีบูชาได้ยังไงคะแต่ละ
การนั้นนี่ไม่ใช่ถ้วยนี่ตังบนนี้งบ ตังบนนี้ตายใหญ่ โดยไม่ได้เดี๋ยวป่าไปไหน ถ้าง่ายก็ต้องการซื้อไป กระจายเงินกันแล้วก็เอาไปเลยได้ แต่ว่าพอร่มราคาของ กับแต่ว่า ก็เคยประกาศใกล้ แต่ถ้าว่า ง่ายไปว่าก็ไปวิจัยไปเลยไม่ง่ายไป เพราะตึงเคยก็ไม่ว่าตะก้องพูดอะไรเคยรับผิดชอบ อินมันแปลกว่าเคยยังมั่ง มีสีแดงอยู่ตรงนั้นปานนั้น บางคนก็บอกว่าเล็กเลย
ครับ
แต่แดงอยู่มัน
ครับ
ผมก็รู้ว่าเปือนว่าปานนั้น
ซึ่งก็ยัง
นั่นแหละแต่มันแปลกกันแหละ
แต่ถ้ามีคนสนใจก็เราพร้อมจะ
ใช่แต่ลักลาน
ได้
ซึ่งเล่นไงว่าอินนี้จะได้มา ก็ได้ที่ รัฐภูมิ นั่น แต่ก็วันนี้ผมก็ลืมชื่อก็วันเดียว
เราได้มาที่
ก็ช่วยดาวมาก็300 ยอดได้แบบนั้น เพราะว่าแต่สมัยก่อนนั้นก็ว่า ยังผู้เจอ แต่ใครผู้เจอผมก็ไม่ถาม
ผมมีการดำน้ำไหมกัน
ลาช่วงกลาง ครับ หน้าไม้เขา
ซึ่งที่ว่าเขางอกออกมาเรื่อยๆนี่เขางอกทุกปีหรือว่าเพิ่งงอกมาคะ
ก็
ออกมาเลย
ผมก็ปล่อย เอ็นมาทีหลังนั้น ก็มันเอ็นว่ามันเงงกก้าวมาขึ้นเบอร์แต่แรกเอามานะน้ำที่มันจะเรียบเบอร์ มันเรียบเบอร์แบบกลางนี้
ค่ะ
แต่ว่าพอเอามาอยู่นานก็นั้นแบบนี้ขึ้นมา
มีโชคตรงนั้นด้วย
ตอนนั้นผมเล่นเบอร์อยู่ กับผมตกเบอร์เรา เที่ยมาอยู่นี้เป็นเช่ที่ปีโตกล่าวที่ยากลาง แต่ตอนนี้ผมหยุดจะไล่ปีแต่ไม่เล่นเบอร์ นั่นแหละ มัน
บ้านกันนะคะ
ก็
หม้อดู
นั่นแหละหม้อตอกระโดกเอ็น โบโดกแตกโดกหัก
แต่ยังรับอยู่ใช่ไหมคะเวลาชาวบ้านมา
รับอยู่ รับอยู่รับ ผมทำตลอดไป